ครับผม นี่ก็ได้มาถ่ายทำแปลงนี้ให้พี่น้องดูนะครับ ตอนนี้มันอายุ1 เดือนครึ่งนะครับ เดิมเป็นสีเหลืองเกือบทั้งแปลงนะครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นสีเขียวขึ้นมาเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ด้วยประสิทธิภาพซุปเปอร์ไมโครมิกฉีดไป2รอบนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทำการฉีดรอบที่3ถ้าฉีดรอบที่3รอบนี้หัวจะมาทันทีเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นจากสีเหลืองกลายมาเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ดูอย่างต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ต้นนี้เดิมเป็นสีเหลือง ตอนนี้ยอดก็ถอดออกมาเป็นสีเขียวแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็เช่นกันครับ เดิมก็เป็นสีเหลือง ยอดก็ถอดออกมาเป็นสีเขียวแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้เป็นสีเหลือง ตอนนี้ยอดก็ถอดออกมาเป็นสีเขียวแล้ว นี่ครับ อย่างต้นนี้ชัดเจนนะครับ ใบเหลือง ยอดก็เขียวแล้วนะครับ ครับผม คิดว่าฉีดรอบนี้คงน่าจะหายเหลืองหมดนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ต้นเหลืองขึ้นมาเหลือง เพราะว่าดินเป็นดินคล้ายๆลูกรังดินกรวดดินถมนะครับ ตอนนี้กลายเป็นสีเขียวแล้วครับ ด้วยประสิทธิภาพซูเปอร์ไมโครมิกฉีดไป2รอบก็เริ่มหายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีต้นนี้ครับ ใบเก่าจะเป็นสีเหลืองนะครับ ดูใบใหม่จะเป็นสีเขียว นี่ก็เหมือนกันนะครับ ใบล่างจะเป็นสีเหลือง ใบใหม่ก็จะเป็นสีเขียวแล้วครับ ส่วนอันที่เขียวอยู่แล้วดูความสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ความสมบูรณ์ด้วยประสิทธิภาพซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับ ฉีดไป2รอบนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาติดตามแปลงเดิมนะครับ ที่เราได้ฉีดไป2รอบที่แล้วนะครับ และก็ผมก็ได้ฉีดเป็นรอบที่3ไปแล้วนะครับ หลังจากฉีดรอบที่3ได้10 วัน เราก็มาดูผลงานนะครับ นี่ครับจากที่ว่าเป็นสีเหลือง ตอนนี้สีเหลืองหายหมดแล้วครับ มีแต่สีเขียวทั้งแปลงครับ แล้วก็ต้นโตสมบูรณ์สวยงามครับนี่ครับจากเป็นสีเหลืองวันนั้นนะครับ แปลงนี้ที่ตอนนั้นที่ผมมาถ่ายทำผมได้ฉีดไป2รอบ และบอกพี่น้องว่าเดี๋ยวถ้าฉีดรอบที่3สีเหลืองคงจะหายหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินดู ให้ทั่วทั้งแปลงนะครับ ว่า แปลงนี้เป็นแปลงเดิมนะครับจำได้ไหมครับมีต้นไม้ด้านข้างมีเสาไฟฟ้า และก็จะมีกองมันอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมขยายกองมันให้ดูนะครับ นี่นะครับกองมันนะครับ ก็จะมีกองมันอยู่ตรงกลาง และก็จะมีกองมันอยู่ด้านข้างนะครับเนี่ยครับ นี้ก็ ผม ขอย่อลงอีกนิดนึงนะครับโอเคคราวนี้ก็ พี่น้องจะเห็นได้เลยนะครับว่า สีเหลืองที่เคยถ่ายทำตอนนั้น เดิมแรกเป็นสีเหลืองเกือบทั้งแปลงนะครับ หลังจากฉีดผลิตภัณฑ์รอบที่2ไปสีเหลืองก็ลดลง เหลืออยู่ ช่วงตรงนี้นิดหน่อยครับคราวนี้พอฉีดรอบที่3แทบจะไม่เหลือแล้วครับ แทบจะไม่เหลือ เหลืออยู่ประมาณสักน่าจะไม่เกิน5ต้นครับที่ยัง ไม่หาย คิดว่าน่าจะตายเพราะว่า เขาก็ไม่สมบูรณ์เลยนะครับ ยอมรับว่า ถือว่าแค่สัก ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับที่ตาย ที่เป็นสีเหลืองนะครับตอนนี้จะมองเห็นประมาณมีประมาณ 4-5 ต้นตรงนั้นนะครับ นอกนั้นทั้งแปลงนะครับไม่พี่น้องมองดูนะครับ ไม่มีสีเหลืองอีกแล้วนะครับ พี่น้องมองดูนะครับ ไม่มีสีเหลืองอีกแล้ว มีแต่เขียวทั้งแปลงเลยนะครับ ครับถ้าพี่น้องดู คลิปก่อนหน้านี้ก็จะเห็น ต้นไม้ต้นนี้ และกองมันที่ทิ้งไว้อยู่ตรงกลาง ยังอยู่นะครับแล้วก็มีเสาไฟฟ้าอยู่ด้านข้าง นี่นะครับมีป่ากฐิน อยู่ด้านข้างนะครับ ตอนนี้สีเหลืองของเราหายหมดแล้วครับ มีแต่สีเขียวล้วนๆนะครับ ตอนนี้เขียวจนดำเลยครับ เขียวแทบจนแทบจะเป็นสีดำเลยนะครับ ที่ผมบอกพี่น้องว่า ถ้าฉีดรอบที่3คราวนี้ เหลืองจะหมดเลย เพราะว่าประสิทธิภาพซูเปอร์ไมโครมิกนะครับ ซองเดียวจบครบทุกธาตุอาหารนะครับมีทั้งธาตุหลักธาตุรอง ธาตุเสริมและมี NPK พร้อมนะครับ นี่คือ หน้าตาของ แปลงมันของผมแปลงนี้นะครับ ทำไมผมถึงถ่ายแต่ มัน ที่เป็นโรคใบด่าง ทำไมผมถึงถ่ายแต่มันที่ เป็นโรคใบเหลือง เพราะ ทำไมไม่ไปถ่ายมันสวยๆงามๆอย่างของเขา อย่างของช่องอื่นเขา ผมไม่ถ่ายหรอกครับมันสวยๆงามๆเพราะ ประสิทธิภาพของเราสามารถรักษาโรคใบเหลืองได้ สามารถทำให้โรคใบด่างมีหัวหรือมีผลผลิตที่ดีได้นะครับฉะนั้น เรา อันที่สวยงามแล้วเราไม่จำเป็น ต้องไปทำมันก็งามครับแต่ตอนนี้ เราทำต้นที่มันเขาทำไม่ได้แต่เราทำได้นะครับเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ของเรา สามารถ ทำให้จากโรคใบเหลือง กลายเป็นสีเขียวได้ มันอัศจรรย์ไหมครับ นี่นะครับมองไป สีเหลืองแทบไม่เห็นแล้วครับ ก็จะมีอยู่ไม่เกิน 4-5 ต้น นะครับ เห็นอยู่นิดหน่อย แทบไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับนอกนั้นเป็นสีเขียวสวยสดงดงามหมดนะครับ และเขาจะมีความสวยสดงดงามเหมือน มันหน้าฝนเลยนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิก เพราะว่าผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิก ให้ความสด ลดความเหี่ยวเฉา จึงดูสดเหมือนมัน หน้าฝนนะครับ ตอนนี้หลังจากฉีดรอบที่2ไปแล้วมาฉีดรอบที่3ท่านจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ แตกต่างกันมากเลยครับ ความสวยสดงดงาม และผม ยังบอกพี่น้องอีกว่า ถ้าฉีดรอบที่3หัวจะมาทันทีเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มมีมาแล้วนะครับ เริ่มมีมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองคุยให้พี่น้องดูสัก ต้นสองต้นนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะคุยเพราะว่า หน้าแล้ง ไม่มีความชื้นเลย รากเขาเสียหายนะครับ นี่นะครับมองไป ด้านในนะครับ แทบไม่มีสีเหลืองแล้วครับผมให้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวครับที่เหลือ คือต้นที่แย่จริงๆที่เขาไม่สามารถที่จะฟื้นฟูกลับมาได้อาจจะตายครับเพราะว่า เหมือนคนเนาะรักษา ก็ ไปโรงพยาบาลใช่จะรอดทุกคนนะครับเนาะ ก็มี คนรอด80คนตายอาจจะสัก 20% นะครับ แต่ของผมนี่ก็ถือว่า เหลือประมาณสัก 1% เท่านั้นที่เป็นสีเหลือง นอกนั้นหายหมดแล้วครับ ถือว่าหายหมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้วครับ ตอนนี้ก็มีแต่ต้นสวยงาม นะครับ ผม ก็ อยากให้พี่น้อง ลองใช้ดูนะครับ ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิก ไม่ว่าจะเป็นโรคใบเหลือง ไม่ว่าจะ เป็นโรคใบด่าง ของเราก็สามารถ ทำให้ มีผลผลิตที่ดีได้นะครับ โรคใบเหลือง ทำให้หายขาดจากโรคใบเหลืองเป็นโรคใบเขียวเป็นใบเขียวกลับมาได้นะครับแต่โรคใบด่างผมต้องขอยืนยันนะครับว่าไม่สามารถรักษาได้และก็ไม่อยากให้พี่น้อง ถูกหลอกนะครับว่า มี ยารักษาได้นะครับแม้แต่กรมการเกษตรก็ยังบอกว่ายังไม่มี ยาที่รักษาได้นะครับ อันนี้แล้วแต่พี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับ คราวนี้ตามที่สัญญากับพี่น้องนะครับที่ผมบอกว่า ถ้าฉีดรอบที่3หัวจะมาทันทีนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูนะครับว่ามีหัวจริงหรือไม่ มันอายุแค่ยังไม่ถึง2เดือนนะครับก็ตอนนั้นเดือนอายุเดือนครึ่งที่ฉีด2รอบไปแล้วตอนนี้ฉีดรอบที่3ไปแล้วก็ผ่านมาอีก10วันก็เป็น1เดือน25วัน ตีไปเลย2เดือนครับ ให้คิดไปง่ายๆเป็น2เดือนนะครับอันนี้ผมคุยให้ดูหัวนะครับตอนนี้มีหัวแล้วนะครับมีมาแล้ว ครับ จากที่ไม่ได้ถูกน้ำฝนแม้แต่ครั้งเดียว นะครับ นี่ครับ ดูครับนี่หัวของเขามาแล้วครับ หัวมาแล้วนะครับหัวมาแล้ว และอันที่เป็นรากใหญ่ๆนี้ก็เดี๋ยวเราฉีดซูเปอร์ไมโครมิกไป ก็ อันที่รากใหญ่ๆนี้ก็ เดี๋ยวนี่ก็คือหัวนะครับ รากใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราฉีดซูเปอร์ไมโครมิกไปอีกก็จะเขาก็จะเต่งเป่งขึ้นมาเป็นหัวค่อยๆโตขึ้นมาครับเห็นไหมตรงนี้จะเป็นปุ่มๆครับก็เริ่ม โตขึ้นมาแล้วนะครับข้างในนี้ก็เป็นแต่รากหัวนะครับนี่ข้างบนนี้ก็รากหัวนะครับแต่ว่า คุยออกมาก็ขาดเสียดายไหมก็เสียดายแต่ว่าอยากให้พี่น้องเห็นของจริงไงครับว่า แม้แต่เรา ไม่ได้ปุ๋ยแม้แต่ครั้งเดียวฝนไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวดินแห้งไม่มีความชื้นเลยนะครับเรายังมีหัวได้แค่ฉีดซูเปอร์ไมโครมิกอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับดูความสวยงาม เดี๋ยวผมให้พี่น้องดูอีกสักต้นนะครับผมคุยมาให้แล้ว ไม่ได้ว่า หัวจะเล็กนะครับ หัวเขาก็โตพอสมควรนี่ครับ ดกด้วยครับเนี่ยครับ มีหัวเยอะแยะเลยครับ ตรงนี้ก็มีประมาณ 4-5 หัวแล้วครับฝั่งนี้ คราวนี้ถ้าเรา ฉีดไปเรื่อยๆเขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆถ้าได้น้ำฝน มา หัวจะโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับเพราะว่าเราฉีดซูเปอร์ไมโครมิกสะสมไว้ หัวเขาจะโตอย่างก้าวกระโดดเลย แล้วก็ยิ่งถ้าได้ใส่ปุ๋ยทางดินอีกสักไร่ละประมาณไม่เกิน15โล ทีนี้สุดยอดเลยครับ5ตัน เอาไว้ข้างหลังเลยนะครับ มีแต่8 ถึง 10 ตันนะครับถ้าเอาไว้ถึงอายุ1ขวบหรือ1ปีนะครับผมรับประกันได้นะครับ ว่ายังไงก็ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า ซุปเปอร์ไมโครมิกให้ทั้งลำต้น ให้ทั้งใบ ให้ทั้งความสวยงาม และก็ให้ทั้งหัวด้วยนะครับ ให้ทั้งผลผลิตนะครับ นี่แหละครับ ผมให้พี่น้องดูจากวันนั้นมาวันนี้ แตกต่างกันเยอะไหมครับ แตกต่างกันเยอะครับ ข้างในนั้นก็เป็นพวกวัชพืชขึ้น แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาด ยังไม่ได้ให้คนงานมาเก็บนะครับ ก็ผมก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกไว้กับพี่น้องนะครับว่าผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกมีทั้งธาตุหลัก ธาตุรองธาตุเสริมมี NPK พร้อม ฉีดทางใบอย่างเดียว เหมือนเราให้ปุ๋ยทางดินไปด้วยนะครับ ได้ครบถ้วน1ซองจบครบทุกธาตุอาหารนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องให้ลองใช้ดูนะครับ ท่านใช้แล้วไม่มีผิดหวังนะครับ เพราะว่าที่ผมใช้มาแล้วผมก็ทดลองกับมันเป็นโรคใบเหลือง มันเป็นโรคใบด่าง ผมจะใช้แต่สำหรับมันที่มีปัญหาเยอะๆนะครับ มันที่สวยๆงามๆไปฉีดมันก็สวยงามเป็นปกติธรรมดาครับ แต่การที่จะรักษาโรคใบเหลืองช่วยให้โรคใบด่างมีผลผลิตที่ดีได้ มันยากนะครับ ของผมนี้แม้จะเป็นโรคใบด่างก็ทำให้โตได้ทั้งลำต้นและหัวนะครับ ก็อยากจะฝากพี่น้องไว้นะครับ ก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ อยากจะใช้สินค้าผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกไปใช้นะครับ ก็โทรที่ 0943912993 0815382993 นะครับ ฟ้ามืดทุกวันครับ แต่ไม่มีฝนเลยครับ 2 เดือนแล้วครับ ไม่มีฝนตกมาเลยนะครับ ตอนนี้ถึงไม่มีฝนตกเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกให้ความสดลดความเหี่ยวเฉาอยู่แล้วนะครับ มันผมจะสดอยู่เหมือนมันหน้าฝนตลอดนะครับ ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกไว้ในใจของพี่น้องนะครับถ้าสนใจก็เดี๋ยวซองหนึ่ง380 บาท ผมขอค่าส่ง 20 บาท ผมยินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามผลงานของผมต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ไว้ สนใจก็โทรมาคุยมาปรึกษาหารือก่อนก็ได้ครับ ไม่ใช่คิดแต่จะขายสินค้าอย่างเดียวนะครับ ก็อยากให้พี่น้องทดลองมากกว่าการขายครับ เพราะผมเองก็เกิดมาจากการทดลอง เริ่มจากการทดลองก่อนนะครับ เราจะต้องทดลองให้เห็นจริงเสียก่อน เมื่อเห็นจริงแล้ว เราถึงจะกล้าบอกพี่น้องว่าดีหรือไม่ดี ไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อ หรือโฆษณาเกินความจริงนะครับ ผมทดลองได้ยังไงก็บอกไปอย่างนั้น ถ้าผมจะเอาความสวยงาม มาหลอกพี่น้องไปถ่ายของใครก็ได้ ไปถ่ายหัวมันของใครที่ค้างปีได้หลายปี 2-3 ปี เอามาทำเป็นว่ามัน 6-7 เดือน 8 เดือนอะไรก็ได้ ผมไม่ทำหรอกครับอย่างนั้น ผมถ่ายแต่มันของผมนี่แหละ ที่ผมทำผมใช้ และก็ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ซูเปอร์ไมโครมิกจริงๆครับผมที่ผมจะไปถ่ายทำถ้าคนไหนที่ไม่ได้ใช้ ผมไม่ไปถ่ายทำไม่ไปเอามาหลอกลวงพี่น้องแน่นอนนะครับ อันนี้ขอให้พี่น้องเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของผม ว่าผมไม่ทำอย่างนั้นจริงๆ ผมทำทุกอย่างคือความจริง ให้พี่น้องได้ใช้ของดีของจริงนะครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาพี่น้องก่อนจะจบคลิปนี้ ผมพาพี่น้องไปดูมันของชาวบ้าน ซึ่งอยู่ติดกันเลยครับ ซึ่งเขาไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกและปลูกก่อนผม1 อาทิตย์ แต่ตอนนี้ของเขาเล็กนิดเดียว และก็เพลี้ยไฟลายแดงลง แต่ของผมไม่มีนะครับ เรื่องเพลี้ยไฟลายแดง ต้นเขียวสดสวย ดูให้ท่านดูได้ไม่มีนะครับ เขียวสดตลอด ไม่มีเพลี้ยไฟลายแดงครับ เพราะว่าเราฉีดผลิตภัณฑ์ซูเปอร์ไมโครมิกเขาจะสร้างภูมิคุ้มกันให้ความสดลดความเหี่ยวเฉา และก็สร้างภูมิคุ้มกันโรคแมลงไม่ให้มาลงหรือทำลายได้ แต่สำหรับเรื่องโรคใบด่าง อันนี้ผมต้องขออนุญาตพี่น้องว่าไม่สามารถป้องกันได้และก็ยังไม่รักษาได้นะครับ กรมการเกษตรก็ยังบอกว่ายังรักษาไม่ได้นะครับ ครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ อันนี้คือแปลงของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูแปลงข้างกันนะครับ ซึ่งปลูกก่อนของผม1 อาทิตย์นะครับ อายุ2 เดือน 2 เดือน 2 เดือน น่าจะประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ โดยที่เขาไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ซูเปอร์มิกพุกซูเปอร์ไมโครมิกนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรนะครับ เขาไม่โตเลยนะครับ มันเขานะครับ ผมพาไปดูนะครับ อันนี้คือหัวไร่ของผมนะครับ ตรงข้ามกันนี่ครับของจะมีถนนกั้นอยู่นะครับ เนี่ย มีถนนกั้นเดินห่างกันมาประมาณสัก 4-5 เมตรนี่ครับ นี่ดูของเขานะครับ ปลูกก่อนของผม1 อาทิตย์นะครับ นี่นะครับ ดูมันของเขา ดูลำต้นนะครับ นี่ตอนนี้เพลี้ยไฟลายแดงลงหมดแล้วนะครับ ใบลายหมดแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ใบจะเริ่มห่อแล้วนะครับ เนี่ย ใบเริ่มห่อ นี่นะครับ ดูดูครับ เพลี้ยไฟลายแดงลงหมดแล้วครับ เนี่ยครับ ทั้งเพลี้ยไฟลายแดงไปหมดแล้วครับ เนี่ย ไม่เหลือหรอกครับ เนี่ย นี่ครับ ดูภาพรวม เนี่ยครับ ดูสิครับ แตกต่างกันมากนะครับ ซึ่งปลูกก่อนผม1 อาทิตย์นะครับ ของผมเพิ่งจะปลูกทีหลังนะครับ ของผมโตกว่าเยอะเลยครับ นี่ครับดู เพลี้ยไฟลายแดงลงหมดแล้วครับ อันนี้ผมจะยกโทรศัพท์ให้พี่น้องดูนะครับ อันนี้คือแปลงนี้ไปของเขา แปลงของผมมีถนนกั้นนะครับนู่นครับ มองเข้าไปครับ นี่ถนนกั้น นั่นคือแปลงของผมนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ ดูแตกต่างกันมากนะครับ ความใหญ่โต ความเขียวนะครับ แตกต่างกันมากเลยนะครับ เพราะว่าของเราใช้ผลิตภัณฑ์ซูเปอร์ไมโครมิก แต่ของเขาไม่ได้ใช้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมย่อกลับมาที่เดิมนะครับ ข้ามถนนมานะครับ นี่ดูครับ มองดูครับ เป็นเพลี้ยไฟลายแดงหมดเลยครับ นี่ ดูใบ ใบจะซีด ใบซีด นี่ครับ ใบเริ่มห่อแล้วนะครับ เนี่ย ใบเริ่มห่อหมดแล้วเนี่ย เพราะว่าเป็นใยหมดแล้วครับ เพลี้ยไฟลายแดงลงหมดแล้วครับ เพราะเขาไม่มีความแข็งแรงครับ ไม่มีความแข็งแรง ไม่ได้กินอาหารเสริม ผมเห็นเขาก็ฉีดเหมือนกัน แต่ผมไม่ทราบว่าเขาฉีดยี่ห้ออะไรนะครับ แต่ว่าก็เปรียบเทียบให้เห็นว่าซูเปอร์ไมโครมิกของเราแตกต่างกันเยอะ ดีกว่ากันเยอะนะครับ มองเข้าไปครับ มองเข้าไปในแปลงเขานะครับ นี่นะครับ มองไปจะเห็นแดงๆเห็นไหมครับ เห็นมีความแดงๆ คือใบล่างเริ่มไปหมดแล้วนะครับ ใบล่างไปหมดแล้ว เพลี้ยไฟลายแดงลงหมดแล้วครับ นี่นะครับ มองดูนะครับ ใบล่างไปหมดแล้วครับ ออกจากสีแดงๆ ถ้ามาดูใกล้ๆก็ใบจะเริ่มห่อแล้วนะครับ เนี่ย ใบจะเริ่มห่อ นี่ครับ ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ย ใบจะเริ่มห่อหมดแล้วครับ โอเคนะครับ เราก็ไม่ได้ว่าวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูว่าระหว่างที่ใช้ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกกับไม่ได้ใช้ แตกต่างกันอย่างกับดินกับฟ้าเลยนะครับ ดูครับนี่ครับ ใบออกสีน้ำตาลหมดแล้วครับเนี่ย เป็นสีน้ำตาลหมดแล้วครับ ผมคาดว่าถ้า ไม่น่าเกินอีก1 อาทิตย์น่าจะเสียหายนะครับ นี่ครับดู ไปหมดแล้วครับผม ไปหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมยกโทรศัพท์กลับไปที่ของผม ที่เก่านะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สวยงามเขียวสดงดงามนะครับ เนี่ย ครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ